สวัสดีตอนบ่าย เอ ปอโฮ เซี่ยอู ห่าว Good afternoon เป็นการทักทายในช่วงบ่ายครับผมคงจำกันได้นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ เจ็ดสิบเอ็ด แล้ว เรายังอยู่ที่คำเชื่อม มาดูคำว่ารู้จักหรือเคย ภาษาฮกเกี้ยน ตัด เช่น กัวตัดหรือเรารู้จักคุณ กัว ตัด จิตแก่หลัง จิตแก่หลังแปลว่าคนคนนี้ กัวปัดจิตแก่หลังเรารู้จักคนคนนี้ คำนี้เรายังแปลได้อีกอย่างหนึ่งคือเคย เช่น เราเคยมา เราเคยมา กัวปัดหลาย กัวปัดหลายเราเคยมา หลายนี่แปลว่ามา ภาษาจีนกลางจือเต้า จือเต้า จริงๆคำนี้แปลว่าเข้าใจได้ เข้าใจก็ได้ รู้จักก็ได้ ก็สามารถที่จะ ผสมกับคำอื่นได้เหมือนกับภาษาฮกเกี้ยน ภาษาอังกฤษ now ทีนี้มาดูคำว่านี้ ภาษาฮกเกี้ยน จิต จิตนี่เราสามารถเติม ได้หมดเลย อะไรก็ได้ที่ที่เกี่ยวกับว่านี้นี่ก็เติมได้หมดเลย เช่น จิตเกะ เกะนี่แปลว่าเดือน จิตเกะก็ เดือนนี้ ปีนี้ก็จิตหนี จิตหนีก็ปีนี้ จิตห่างก็อย่างนี้ จิตควนก็แบบนี้ จิตหลังก็คนนี้ แต่ปกติเขาจะใส่สรรพนามด้วยก็คือจิตแก่หลัง จิตแก่หลังก็คนคนนี้ ตัวอย่างเช่น กัวปัดจิตเกหลังเรารู้จักคนคนนี้ ปัดนี้สอนไปแล้วเมื่อกี้นะครับว่าแปลว่ารู้จัก กัว ไอจิตห่าง เรา จะเอาอย่างนี้ จิตห่างก็อย่างนี้ ไอนี่ก็สอนไปแล้วก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้ไอก็แปลว่าต้องการ ภาษาจีนกลางเจ้อ เจ้อ ก็ใช้แบบเดียวกับภาษาฮกเกี้ยน เหมือนกันหมดเลยนะครับก็จะเติมตามเติมหน้าคำต่างๆได้หมดเลย ภาษาอังกฤษ this ทีนี้มาดูอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าทั้งหมด ภาษาฮกเกี้ยน ลองจ้อง อย่างเช่น ทั้งหมดนี้เป็นของเรา ทั้งหมดทั้งหมดก็คือลองจ้อง ลองจ้องสี่สี่นี้เป็นสี่กัวเอกัวเอก็ของเรา ลองจ้องสี่กัวเอ สอนไปหมดแล้วลองกัวเอก็สอนไปหมดแล้วลองจ้องสี่กัวเอ ของทั้งหมดนี้เป็นของเรา ภาษาจีนกลาง ฉวนปู้ ฉวนปู้ ก็แปลว่าทั้งหมด ก็เหมือนกัน ฉวนปู้เตาซื่อวอเตอร์ก็คือทั้งหมดนี้เป็นของเรา ภาษาอังกฤษ all ทีนี้มาดูคำว่าลองดูหรือพยายาม ภาษาฮกเกี้ยนชีขวา สังเกตว่าขอไข่ต้องควบกับงองูนะครับชีขวา ถ้าบอกว่าคุณลองดูหรือชีขวา ถ้าบอกว่าคุณลองกินดูต้องแยกหัวนี้ออกออกหลังใส่หลังกินนะกินก็คือเจี๊ยะ หรือชีเจียขวา คุณลองกินดู ภาษาจีนกลางซื่อซื่อขั้น ซื่อซื่อขั้น ภาษาอังกฤษ try ทีนี้มาดูคำว่าเหลือ ภาษาฮกเกี้ยนชุน เช่นเราบอกว่าเราไม่มีเงินเหลือ เราก็กัวโบโบก็ไม่มีนะกัวโบ ชุนลุย เราไม่มีเงินเหลือ ภาษาจีนกลาง อ่ามันใช้อยู่สองคำนะครับซึ่ง ซึ่งกับซึ่งเซี่ย ซึ่งกับซึ่งเซี่ยนะครับ ถ้าเราบอกว่าข้าวเหลือก็คือซึ่งฟ้านเอาฟ้านต่อได้เลยซึ่งฟ้านคือข้าวเหลือ แต่ถ้าซึ่งเซี่ยเราจะไม่ต่อด้วยฟ้านเราต้องเติมคำว่าเตอลงไปอีกคำหนึ่ง นะครับต้องบอกว่า ซึ่งเซี่ย เตอฟ้าน นะสองคำนี้มันจริงๆความหมายเดียวกันนะครับแต่เราจะใช้ต่างกัน ภาษาอังกฤษ left left ถ้าข้าวเหลือก็ leftover rice leftover rice นะครับ
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่กดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
Sujiko สบู่กลีเซอรีนบำรุงผิวลาโนลีน ช่วงนี้จัดโปรโมชั่น ลดครึ่งราคา เหลือ สามสิบห้า บาท Sujiko สบู่ลาโนลีนกลีเซอรีนเป็นสบู่ออร์แกนิก ผลิตจากโรงงานมาตรฐาน จี เอ็ม พี มีใบรับรองสารออร์แกนิกจากอีโคเซิร์ตฝรั่งเศส มีเลขจดแจ้ง อย. กลิ่นดอกซากุระญี่ปุ่น หอมหอม มีส่วนผสมของลาโนลีนแท้ น้ำผึ้งแท้ เจลว่านหางจระเข้และสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ มีฟองเยอะอาบน้ำแล้วทำให้ผิวสวย ลื่น นุ่มเนียน สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ